เรื่องเล่าคืนนี้อยู่ผมครับเสือซัลโวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีเรื่องเล่าคืนนี้กับฟุตบอลที่น่าสนใจหนึ่งคู่ในก็คือวันเสาร์นี้นะครับก็น่าสนใจเยอะพอสมควรครับแต่ว่าหนึ่งคู่ในวันนี้นะครับก็เราดูในส่วนของกันโชเซราตลีครับหนึ่งคู่ในช่วงเวลาเที่ยงคืนครับคู่ระหว่างยูเวนตุสครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเลชเช่นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านครับอย่างยูเวนตุสนะครับผลงานเจอกันมาแน่นอนครับยูเวนตุสก็ทำดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ผลงานห้าเกมล่าสุดของยูเวนตุสนะครับก็ถือว่าเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับนัดล่าสุดก็เพิ่งนะครับบุกไปชนะทางด้านของปิซ่ามาได้ที่ สองศูนย์ ถือว่าเก็บพิชิตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำดูได้ค่อนข้างดีด้วยนับกับการทางด้านของทีมเยือนอย่างเลชเช่ครับเกมนอกบ้านของเขาค่อนข้างแย่ครับแล้วก็เสียประตูต่อเกมอย่างเฉลี่ยแล้วสองประตูต่อเกมครับมองว่ามองเป็นในทิศทางที่ดีครับสำหรับทางด้านของยูเวนตุสที่จะสามารถเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้สูงมากครับมองที่เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสได้เลยครับมองว่าในวันนี้เปิดบ้านเก็บสามแต้มอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ประตูครับเลือกเชียร์ที่ยูเวนตุสได้เลยครับฝากด้วยครับฝากกดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหากใครจะเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับสามารถเข้ามาได้ที่บ้านเขียว ss หกสาม รับรองได้ว่ามีมากกว่าหน้าช่องแน่นอนครับสำหรับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจเยอะพอสมควรครับมาลุยกันได้ที่บ้านเขียวครับแล้วไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ